กบใหญ่ผู้ไทยพูดว่า กบเฮาเบาเฮาไงผู้กบพี่น้องเบิ่งละ
ป๊าดตัวนี้เหลืองๆครับพ่อครับ
หนูมาดูสมบัติหนู
เบิ่งสวนมาละ นี่แหละครับเพิ่มมะขามหมดนี่แหละถ้ามีส้มอย่างละเอาอันมะนาวเสริมมา
มาเขามา
เบิ่งคอมันเพิ่มจะรุดมาจะเดียวแล้วโอ้ยกบมันขนาดพี่น้องโอ้ยน้ำเลย
ขาดบ่ได้คือผักแพรวจ้ะนี่ค่ะสับหยาบๆก็พอตับกบคือใหญ่ถึงมื้อนี้
จัดเธอเลยต้องห่วง
<laughs> ที่ของซ้ายเหรอเด้มื้อนี้ต้มสวาต้มสวากบหน้ามันเลยจ้ะกบถมเราไปจำศีลละ พี่ชาย ไปยกตัวรอไปลูกไป จำจี้น้องทำจำจี้มะเขือเปราะให้ดู จำจี้จำจี้จำจี้
ป่าตรงนี้ตรงสามแยกครับผม
สวัสดีค่ะ สิพาไปสวนจ้ะ จะพาน้องมะลิไปชมสวนค่ะ
โอ้ยามาสวนบ่
หนู
มะลิ
มาดูสมบัติหนู
มาเบิ่งสวนบ่ละส้มสวนส้มสวนมานี่
สมบัติที่พ่อแม่มีให้ชิ้นเดียว แม่จะได้อุ้มเอา
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ออกมาสวนว่าเราเอาโฮชิคือครับ
ไหน
ผู้โฮชิคือไว้แต่ว่าขาดน้ำครับฝนยาแล้วหลดแห้งเลี้ยวไปแดงๆพุ่นละครับพี่น้องอยู่ไกลๆปะแล้วพาพี่น้องไปเบิ่งคือ
ต้นไม้สวยค่ะ
นี่มาเบิ่งมาไม้เฮานี่เป็นแล้วได้ล่ะนี่
อ๋อต้นมะกรูดใหญ่
แม่นเอามาปลูกไว้ใหม่ลูกเพราะว่า
สิไปใส่ปลาแดกบองละ
ต้นอยู่ข้างเฮือนนั้น
ปลูกทดแทนค่ะ
อันล้มแล้วครับพี่น้องตัวนี้ปลูกแทนไว้สองต้นได้สิละต้นนึงนั่นนะซักไป อันนี้ก็ย้ายมาแต่พุ่นละครับมองกันโรงงานน้องมะลิพุ่นละนี่
บ่ตายเฉยดอก
ก็สะบักสะบอมอยู่แต่ว่าหดน้ำไปมาฟื้นครับ
ค่ะกินไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้มีท่านได้ต่อน้ำมาหดครับนี่ต้นไม้ก็ส่งใหญ่ๆอยู่แต่ว่าขาดน้ำครับ
กินไหมคะ กินไหม เอากิน
ไปนี่เด้
เหรอคะ
ตัวปลูกไว้นี่ นี่เด้ต้นปลูกมันที่เลยล่ะผักกระเดากินเป็นบ่ มันมีหวานคือนมเด้
ว้าวอันนี้
มีเอาไว้ลามันขมบ่ มะลิบานนี้เมาโฮชิเกอร์เฮา
พอเป็นใส่ถังเลยนะ ยังไม่ได้ย่างเมาดู
ห่วย บ่ อัน ปลูกไว้อัน ถ้าเอ็ดแก้วบองนั่นแหละครับพี่น้องนี่แต่ว่ามีท่านได้ใหญ่พ่อละเอ็ดได้ก็เลยไปเอามองอื่นมาเอ็ดก่อนครับ แต่ว่ามื้อนี้มีท่านได้แนวเสื้อต้มสวากบครับ <laughs> ว่าละต้มสวากบพี่น้องก็เลยมาหาโฮชิเกอร์ซะก่อน
ต้มสวา
โอ้มันขาดน้ำสิตัวปกตินี่มันขั้นมันได้น้ำมันโอ้ ใหญ่กว่านี้ทบเพิ่งหมดเลย
อ้ายบอกว่ามื้อแลงฝนสิตก
กำลังเป็นหูเป็นนั้นหน่อแล้วล่ะครับพี่น้อง
ตะไคร้กัน
แต่ว่าเตะดีดีเด้ขยายดีดีแต่ว่ามันหัดมันขาดน้ำครับพี่น้องฝนมดก่อน
พ่อพันธุ์มาจากทางใดนี่ครับ
ห่วยอันนี้ขอบคุณพ่อรุ่นแม่ตูเด้อเพิ่นเออกมาเฮือแต่
มาจากบ้านจำละ
บ้านดงน้อยเพิ่นได้สองถุงปุ๋ยนี่ผู้ได้ งานนึงอยู่ละมาลูกเลยกกย่างไปพุ่นละ
โอ้ย
ทางพุ่นสีเขียวๆอยู่ทางกงย่างมันดิดเด้ แต่ว่าคิดว่าเรามีตายดอกครับเพราะมันทนแดดทนฝนอยู่ได้โหสีคือเพียงแต่ว่ามันลัง หน้าแล้งเราเป็นเอานี้แหละครับ พอถือฝนเดือน4เดือน5เดือน6ก็เริ่มพื้นมาใหม่ครับ ปลูกไว้ เอ็ดเกี่ยวบองครับพี่น้องเพราะว่าซื้อเพิ่นกับพอได้อยู่แต่ว่ามันก็ จะแพงกว่าเฮาปลูกเองจักหน่อย ต้นมะขามต้นนี้ ตัดอ้อตอนเพิ่นมาฝังลักษโนดแล้วครับพี่น้อง กำลังปรุงใหม่ แต่ก็มีเยอะมันขึ้นสูงหรอกครับมันขึ้นไปอันนี้กับลักไฟ มันปรุงไว้พอได้อยู่ได้กินซ้ำต้นนั้นตัวนั้นก็อยู่คือลักไฟคือเดี๋ยว โอ้ย มันมีปาดเอาบ่ลูก ตัดเอารถเนาะนี่ เอาหมดนี่แหละนี่ฮอดยามนี้แหละเป็นเบอร์เมาๆครับพี่น้องไปตามฤดูกาลของมันประมาณนี้แหละ คล้ายๆคือว่าจะเป็นเพก็มีแม่นครับพี่น้อง เป็น
บรรยากาศ หน้าบ้านพ่อน้อยนี่หม้องนี้นอนวันดีคักขนาดเดะครับผม เพราะว่ามันเย็นครับบ่ว่าแต่สิตอนเช้าตอนบ่ายนี่ร่มตลอดครับผม
นี่กับเมาคือเดียวครับโซ่งหน้าฝนโอ้โหงามแต่เด้ เมื่อฝนแล้วล่ะเป็นเมาเมาเราได้ตัดหน่อยเจอ นี่พี่น้องได้ซ้ำนี่แหละครับ คันมีส้มกับเรามะนาวบีบหวดบัดจะกินครับพี่น้อง มะนาวสะพอได้อยู่ช่วงนี้นี่เด้ครับกบก็ได้ มาแต่นำแม่ค้า บ้านกุดวาครับ กบใหญ่ผู้ไทยกุดวา เพิ่นได้อันกบเฮาเบาเฮาไงเพิ่นไปอันเกี่ยวเข้าไปนี่ปืดมาได้ หลายโตอยู่ได้พี่น้องแต่กระต้มพอได้อยู่ได้กินนี่ละ
จักบาทนี่ครับพ่อครับ
200ลูกเมื่อนี้ละได้4 5 6โตอยู่ละมะ ก็เลย ต้มสวาแซ่บๆครับพี่น้องมานี่ ถ้ามาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ FC ทุกคนทุกท่าน วางยามันอยู่นอกถงพี่น้องโซ่ความงามของตัวกบพี่น้องเบิ่งกัน
ป๊าดตัวนี้เหลืองเหลืองครับพ่อครับ
นี่แหละครับกบทงให้ทงนา นี่เบิ่งมันหอยอัน มันเฮาเบาเฮาเพลินเนี่ย หน้าท้องเพิ่นยังเป็นอันน้ำขี้สนิมน้ำขี้หะตาม
แต่ว่าตัวนี้
หน้าน้ำคำจังหน่อย
แต่ว่าตัวนี้ท้องบ่เหลืองครับพ่อครับ
มันก็ มันอยู่กับพื้นดินตัวลูกบางมองมันเป็นหน้าน้ำคำน้ำซับ
อ๋อ
แต่ก่อนพ่อเคยหาได้อันแถวนี่ก็มันเป็นหน้าน้ำคำน้ำซับ หน้าเขาซุกนะเทิมมันไปยุ่นขี้ตมมองอัน เฮ้อเลยที่มีท่านได้แห้งคักเป็นพ่อจืดจะเป็นตูนตูคูบอยู่เด้ แต่ว่าคู่มือมันจะอึดละครับพี่น้องเลยมีค่อยไปหาพอน้อยก็ได้แต่ก่อนก็หอยเกี่ยวเข้า สอบหอดเทงก็ได้2-3ตัวได้ไปป่นอยู่เด้นำนาเดี๋ยวนี้มันแรงกว่าแต่ก่อนครับ นี่แหละครับตัวกบให้กบนาครับ
วันนี้จะกินข้าวแล้วค่ะ
ไหนขอดูกับข้าวมะลิหน่อยครับ
ข้าวต้มกุ้งใส่ไข่ค่ะ ใส่ มะเขือเทศแล้วก็ผักรวม แอะแอะลิอ้ำ โอเคไหมคะ
ตอนนั้นยายปางเราได้เสิร์ฟน้องเตานี่ ยายปางเพิ่นต้มข้าวต้มตัวข้าวต้มโคนครับนี่พอดีได้ข้าวใหม่มานำป้าจิต ก็เลยขึ้นเยอะข้าวต้มโคนเสือโกยเสือมาโทดินครับพี่น้อง จะเพิ่นซื้อเฮอบุบุว่าเสือมาโทดินเฮอนี่ได้ยายซั่นมันยังแซ่บมันยังหอมดี แต่ว่าหม้อนี้ล่ะต้มกบครับพี่น้องกบก็โคแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ดังไฟถึงกระติดครับพี่น้องเราปรุงหม้อไว้ก่อนครับ ตอนนี้ลูกสาวก็กำลังป้อนข้าว เฮอมะลิอยู่ จากซ้อนหนึงนี่แหละครับ ที่หลายๆจังหน่อยครับพี่น้อง ถึงโหถึงใบเลยเด้อพี่น้องนี่ถึงเบอร์มันล้น เสื้อใบเสื้อเบอร์มันนำนี่มันหอมดีถ้าได้พี่น้องเวลาต้มสวาต้มเปลือต้มไก่คือเดียวครับ ต้มน้องโง่คือเดียวเด้อครับมันต้องอาศัยเสื้อใบตะไคร้นำมันยังหอมดีแล้วพี่น้องเบิ่งตัวกบก่อนเวลาโค มันขนาดเด้อพี่น้องกบให้กบหน้ากบทงมันละเป็นมันสีนี่แหละครับอ๋อสีส้มๆนี่แหละเสียงอุกๆแล้วคุณ
ป้า
<laughs> ถ้าเอานี่นี่มีต้องห่วงดูเลย มันได้การอยู่แล้วเอา
ป้าโถมันคักขนาดเลยครับพ่อครับ
โอ้ยมีต้องห่วงกบยามนี้มันได้พี่น้อง เป็นตาแซ่บปิดไว้จากไหนก็ได้อย่างละเสื้อเบอร์มะขาม นี่แหละครับเพิ่มมะขามมดนี่แหละหามีส้มอย่างละเอาวันมะนาวเสริมมา ต้มสวาครับพี่น้องต้มสวาสูตรนี้ละสูตรของพ่อน้อย ฮะบาทนี้ ตั้งไว้ประมาณมีเกิน30 นาทีก็สุกแล้วครับพี่น้องปิดฝาไว้เลย มันเริ่มดีเนาะเริ่มขึ้นมา ยาน้ำมีพอสดบ่ลูก
น้ำน้อยมุนงิส
พอดีนี่พอดีน้ำพอดีตอนเลยเด่น
<laughs> แปลว่าน้ำน้อย
โอ้สุกแล้วล่ะครับพี่น้องคนนะจนเปื่อยละ
มา
เบิ่งคอ
เอามา
แข้งคอขามันทมจะรุดเอาจะเดียวแล้วนี่กูดักโอ้ยกบมันขนาดพี่น้องผมโอ้น้ำเริ่ม ฮะ
นี่สิเฮ็ดแบบเข้มข้นแบบจวดค่ะ เปรี้ยว
พอได้อยู่เด้
โชว์ภาษาอังกฤษสิ
พ่อน้อยก็บ่ได้เป็นคนเรียนเก่งนะครับแต่ว่าแบบว่าสามารถแบบว่า
นี่แหละ
เลี้ยงลูกเมียมาได้คักขนาดนี้ถือว่าสุดยอดคักขนาดเลยครับผม
เอาแค่ประสบการณ์พี่น้องเอ้ยความรู้นี่โอ้ยได้ครึ่งนึงนี่แหละ30กว่าคนในห้องเนี่ยพอติดอยู่อันดับที่10กว่า แต่สมัยเรียนอยู่ <laughs> บ่
พูน ผู้เพิ่นสอบเลยที่หนึ่งที่สองพุ่นอยู่เทิงพุ่นเลี้ยงหลานอยู่พุ่น
เอา
14 15พุ่นแหล้วอันดับใด
เรียนผู้ซอยพยาบาลก็บ่จบแล้วนะ
ความ
แม่ตู้ก็คือกันได้ไส แม่ตู้ก็เรียนได้ที่หนึ่งที่สองแต่ว่าพอรุ่นนี่ตกที่โหลแต่ว่าเป็นผู้แบบว่า พาครอบครัวหาอยู่หากินครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าประสบการณ์ชีวิต
คือย่ำ
บางที่แบบการเล่นเก่งมันก็ดีเนาะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้แบบ
ดี
วัด
แต่ว่าก็บ่ได้การันตีแบบความแบบ
สิอยู่รอด
แม่นครับ
ผลสอบครูเพิ่นก็ว่าพอใช้
อันนี้ พอว่าความเค็มได้ระดับหนึ่งแล้วจ้ะ เอาเติมน้ำปลานิดหน่อย คั่วจ้าข้าวคั่ว พริกค่ะ
นี่คือเสียงเบา
แบบตั้งใจ
อ๋อ
มะนาวค่ะ
ยามตั้งใจสิเสียงเบาบ่ครับ
อย่าปากอย่าปาก <laughs> มื้อนี้ทรายตั้งใจจะเฮ็ดให้มันแบบ เปรี้ยวๆจวดๆถึงพริกถึงขิง
เอาพอดีเด้อลูกเยอะเลยไปเด้
เอ้ยบ่มีเลยพอ <laughs> ยั่วยั่วให้เครื่องมันเข้านิดนึง จะพักก็กินขาดละ
ผักมีหยังแหน่ครับทราย
หัวหอมแดงพริกสดซอยจ้ะอันนี้ต้นหอมอันนี้มีผักชีมีอิหยังก่อผักหอมเปรย์แล้วก็ขาดบ่ได้คือผักแพรวจ้ะนี่ค่ะสับหยาบๆสะระแหน่ไว้โรยหน้าทีหลังจ้ะใส่ผักอย่างอื่นไปก่อน มันมีเหตุมีผลอยู่เด้อจ้ะเป็นหยังต้องเอาพวกหอมๆไว้โรยทางหน้า เพราะว่ามันเป็นแบบ พืชหอมระเหย เราไปใส่น้ำร้อนๆเลยมันก็สิเซาหอมจ้ะ นี่ โอ้เถาพอตับกบคือใหญ่แท้มื้อนี้
เออจัดเธอเลยไม่ต้องห่วง
<laughs> ที่ของซ้ายเหรอเด้มื้อนี้ มาเด้อจ้า ต้มสวาต้มสวากบหน้ากบหน้าบ่พ่อ
แม่นกบทงกบหน้าจะ
กบทงกบหน้าพี่น้องเอ๋ย
ซื้อนำมันผู้ไทยกุดว่า
มันๆเลยจ้ะกบถมเราไปจำศีลละ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปเยอะๆเลย
อันนี้มันก็เป็นกบนอนซ้ำกบเฮาเบาได้ลูก เฮานำเฮนานะ
จักหน่อยอีสานบางหน่อยก็ไปหากบไง
ถ้าเก้า ยามเกี่ยวเข้ามันแตะก่อนมันยังพอได้ได้มื้อละ 4-5 โตอยู่ได้แถวนาเราเฮา
มาเด้อจ้าพี่น้องต้มซั่วกบ สูตรพ่อของแม่ลูกอ่อนจ้ะ แล้วก็อันนี้พ่อทำอันนี้ด้วยค่ะของโปรดแจ่วแดะมะกอกค่ะ
เดี๋ยวมาเกาะพี่น้อง
แล้วก็ส้มงัวพ่อน้อยซอยเดิมเดี๋ยวเปิดอ้างก่อนนะจ๊ะ
เลยมื้อนึงคืนนึงมาแล้วเด้อพี่น้องนี่
นี่ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ30ชั่วโมงได้30กว่าชั่วโมง
กระเทียม
ดูสิคะทุกคน ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้ะ พิมพ์คำว่าสนใจเลย สุดละ150 บาทได้หาห่อพุ่นพี่น้องเอ้ยกินแซ่บนัว ฟักเองกับมือทุกเขียงนะคะ คั้นเองกับมือโลต่อโล ไม่ใช้เครื่องบดเครื่องผสมใดๆทั้งสิ้น อ่ะค่ะพอเซิร์นแซ่บ
ไหวมันแล้วได้เอาต้มกบนี่แล้วก่อนเลยต้มสวานี่ละก่อนเนาะ
เอาอันใดก่อนก็ได้
ตอนมันยังฮ้อนๆ
เด็กๆกินข้าวนะลูก
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินต้มสวากบมื้อนี้โอ้ยเครื่องปรุงคือถึงคักแต่มึงไหม พี่นะพี่น้อง ซีนขาตุยมัน
ข้ามแล้วลูก
ตัวนี้มีแม่นตัวใหญ่ไปเลยตัวห้ามๆกลางๆพี่น้อง
กินข้าวกับแม่ไหมล่ะ
แซ่บๆเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย
เป็นไดพ่อเข้มข้นบ่ คือขืดบ่มัน เราไม่ได้
เฮาเดี๋ยวยังคักเลย แซ่บครับพี่น้องมาเด้อครับ
30ครับ
มาเด้อค่ะพี่น้องมากิน ข้าวแลงน้ำเดียว ต้มซากบค่ะมื้อนี้ ถ้าพอแล้วกินอย่างบางอย่าง แล้วกระเพาะ
ใส่บ่เอาตับบ่ครับตับกบอยู่ไสครับ
ไม่ใช่กระเพาะ
นี่เดี๋ยวมันต้องอยู่โตนั่นบ่
นี่นี่นี่ นี่พร้อมเครื่องใน
เพิ่นว่า
ผู้เฒ่าคิดตัวไปสละแนวมันแซ่บ
แม่นความเพิ่นอยู่ไหมจ๊ะ
จะสางมันร้ายแล้ว
หน่อยก็แน่จักหน่อยเย็นละ เป็นซะแล้ว
ข้าวก็แซ่บปานนี้ล่ะเดี๋ยวอีกอันนึงจำกระเพาะ
คือมันเป็นกบใหม่แล้วก็กบตัวใหญ่ถึงมันเลยลูกมันก็เลย
โอ้
หอมแซ่บ
สุดยอดเลยจ้ะ หอมแก้ว
แมงไม้บินมาลง เป็นเลยเจียวมะเกาะพอ ในการมันบ่
เหมือนไปนั่งกินอยู่ทุ่งนาอีกแล้ว
เจียวแดะ
น่ะ
30 ชั่วโมงแล้วบ่รู้นี่เดี๋ยวแกะกระเทียมน้อยเอาก่อน
เสีย30 ชั่วโมงพอดีพอ
นี่พี่น้องส้มโง่ ส้มโง่พ่อน้อยซอยเดิม
พี่น้องสั่งไปก็สิได้รับแล้วล่ะ
ผู้คั้นกับแม่นกระถินน้อยนี่แหละครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เหนียวคำโป่มเลยเนาะเอาเบาๆ
คั้นเองกับมือทุกโลเลยค่ะ โอ้ คือเด็ดแท้เสียงหยัง
ตอนนี้นี่ส้มพอดี แม่น
ใช่ครับผู้ใดสนใจโทรมาได้ที่เบอร์หยังครับ
065-490-4232จ้ะ พอซิมน้ำเนเด้อค่ะตัวเป็นแนวเลย
เอาแม่ลูก
นี่
ลายขา
เอาขาตัวเดียวมาก็ได้ครับได้
เนี่ย มึงยาผันว่าเอาอันใหญ่ๆที่จริงบ่ได้อยากกินข้าวโปมปานนั้นเด้
ยันหมดป่าตากล้อง
เมื่อกี้จะบอกหยอกซื่อๆครับไส้ครับ
ไอ้จำว่ามากินหัวมันพอ
<laughs> มาเด้อครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับ
แซ่บเลย
กินข้าวแลง แม่ปางก็เอาน้องมะลิคือเก่าล่ะครับผม
แบ่งไว้ท้าแล้วล่ะครับพี่น้องตัวนึง
ตัวบักไง
กินเมนูนี้คิดฮอดหยังบ่ครับไส้
ที่หอทวงน้ายังวะ
ไส้เคยไปหากบง่ายบ่ครับ
เคยไปค่ะ เคยกินน้ำอยู่ในอันเอากบออกมาพร้อมเพราะว่าหิวน้ำสิตายน้ำครับ
ผู้ใดพะ เอา
แต่กับยายไหมพ่ออยู่กุดในแต่ห่มซ้ำสาใหญ่
โอ้ น่าทานกดไปบ้านจอมทอง
อืมมันมีอันกบของไงล่ะ
มันแซ่บบ่ครับไส้น้ำนั่น
ก็เด็กหน่อยมันบ่ได้รู้หยังมันสิตายน้ำไหมแต่ มันอยู่ไกลบ้าน อู้นอยู่รอแกถ้าดันนี้มันสิไปเทียบอยู่สะพานสองพุ่นไหม เอาซิมบ่ใส่ท่าฮะ
บ่เป็นหยังครับกินเลยครับ
แม่ตู่สิว่าจำบ่ได้กินข้าว
โอ้ยบ่ต้องสิยากนำตำดอกครับผม
พ่อยันไปหาซื้ออีกอยู่มันแสบมัน
คือบ่เหมาเพิ่นมาหรอไหม
เอามานึ่งได้บ่ครับพ่อครับ
คันมีนึ่งกับพ่อละอ้อมเสือไว้คันได้ตัวใหญ่ๆนะแซ่บถ้าได้อ้อมครบเสือไว้
มันสมุนไพรเนาะครับ
แม่น ส้มหมูกับคักพี่น้อง
ได้เสมอค่ะเป็นกบ
กับกระเทียมน้อย
จะบอก
เสียงพ่อยำนี่เป็นตาแซ่บคักขนาดเลยครับผม
อันนี้ข่าเผาไฟมาครับ
หิวข้าวบักอย่างครับ
<laughs> เนี่ยได้เบิ่ง
อืม ถ้าพอแล้วบางคนใจเย็นเนาะ
ลูกสาวว่าเยอะซิมตับเพื่อพี่น้องเบิ่งโอ้ยบ่มองมันแสบแท้จัง
ตับเดียวเด้อ
เนี่ยโอ้
ตับเดียว <laughs> มันแม่นบ่ว่าตับเดียวครับชาย
แบ่งไว้เธอครึ่งนึงเนาะ แต่ว่ามันหวีมันเปื่อยหมดแล้วเด้อพี่น้อง
เอาเลยค่ะพ่อ
โอ้ ตับกบนี่มันขิวบ่ฮึ
แบบทำเหมือนขาซิมบางอันเดียวแล้วเนาะ
หวาน สูสีกับตับไก่เลย หวานแซ่บสูสีกับตับไก่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยแนวนี้เลยครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้ต้มซั่วกบครับกบได้มาแต่อัน
ต้มซว้า
ตลาดกุดวาครับพี่น้องแซ่บแซ่บขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับทุกคนทุกท่าน
ปลามาสดไอ้ตับ สดหอนๆไอ้ตับ
ขั้นเย็นแล้วมีกระดอได้ต้องเอาตอนฮ้อนๆ